สปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กาบันขิงว่าฉันน่ะคือเบอร์สองของกลุ่มและลูฟี่โซโลซันจิโลกิรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับอิมสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แน่นอนว่านะครับเป็นหนึ่งตอนที่เชื่อว่าแฟนคลับวันพีชนั้นเฝ้ารอในการรับชมนะครับหลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆมากมายของวันพีชนั้นค่อนข้างเดือดเดือดเดือดเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับจึงทำให้ในตอนนี้นะครับทุกคนก็คาดหวังว่ามันจะเป็นการสานต่อนะครับความเดือดนะครับที่ทุกคนนั้นปรารถนาผมก็ปรารถนาด้วยนะพูดตรงๆเลยโอเคไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่าว่านะครับในตอนนี้จะมีอะไรที่มันเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยบ้างหรือเปล่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับโดยเราจะเห็นว่ามีเหล่าบรรดาคนยักษ์มากมายเลยนะครับถูกอิมนั้นจัดการนะครับใช้สัญญาปีศาจทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นปีศาจนะครับแล้วก็มีสัตว์ประหลาดมากมายเลยนะครับที่ออกมามากนะครับเยอะกว่าตอนที่แล้วอีกนะครับก็เป็นความสามารถหนึ่งนะครับที่อิมนั้นสามารถทำให้ได้และในตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะครับภาคีอัศวินเทพอย่างเจ้ากิลลิงแฮมนั้นได้เปลี่ยนร่างตนเองนะครับกลายเป็นร่างไฮบริดนะครับโดยมีหน้าเป็นมนุษย์มีฟันที่แหลมคมนะครับอันนี้เนี่ยก็แอบคล้ายนะครับตัวหลุดสปอยมาก่อนหน้านี้ที่ได้มีการเกริ่นออกมาและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งของชอปเปอร์โดยเป็นการย้อนอดีตกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นโดยชอปเปอร์กระโดดลงไปเพื่อช่วยเหลือกาบันนะครับและทันใดนั้นเองชอปเปอร์นั้นก็รับกาบันเอาไว้ได้นะครับซึ่งในช่วงขณะนั้นเองลูฟี่สัมผัสได้นะครับถึงทั้งกาบันแล้วก็ชอปเปอร์และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่โลกินะครับหากใครจำกันได้โลกินั้นเนี่ยคุยกับบุคคลปริศนานะครับที่มีนามว่าโมซาโดยโมซานั้นก็ได้ทำการโทรหาโลกินะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับโลกิและบอกแล้วว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วและขอบคุณนะครับสำหรับบางสิ่งบางอย่างด้วยและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่านะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหมายถึงว่าพวกของลูฟี่นั้นก็ได้มารวมตัวนะครับกับชอปเปอร์และกาบันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราไม่รู้นะว่าไอ้ที่ชอปเปอร์กับกาบันรอดนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับลูฟี่ช่วยเหลือหรือเปล่าแต่ก็มีการรวมตัวกันแล้วและหลังจากนั้นลูฟี่นะครับก็ได้รับรู้ความจริงเสียทีนะครับว่ากาบันนั้นเป็นอดีตนะครับลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดราชาโจรสลัดอย่างโรเจอร์นะครับแล้วก็เป็นนะครับมือซ้ายของราชาโจรสลัดด้วยและอยู่ในฐานะนะครับอันดับที่สามของกลุ่มแต่กาบันนะครับเถียงใจขาดดิ้นเลยโดยบอกแล้วว่าเขานั้นเป็นอันดับที่สองต่างหากล่ะอันนี้เนี่ยผมว่าแอบจะแนวคล้ายโซโลซันจิเลยนะครับก็คือเถียงกันเนี่ยว่าใครนั้นเป็นโนสองของกลุ่มและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าอิมนะครับได้ใช้ฮาคิราชันที่ทรงพลังของตนเองอีกครั้งหนึ่งเล่นเอาทุกคนบนเกาะนั้นต่างตกใจเลยนะครับถึงความสามารถฮาคิราชันของอิมและในตอนท้ายนะครับเราจะเห็นว่าโลกินั้นก็ได้พูดขึ้นมาซึ่งก็ได้พูดนะครับกับพวกลูฟี่ว่าพวกนายนั้นต้องการพลังของฉันนะและในหน้าสุดท้ายเราจะเห็นนะครับเป็นกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์รุ่นใหม่ลูฟี่ซันจิโซโลกาบันชอปเปอร์และก็โลกิพวกเขานั้นรวมตัวกันนะครับเพื่อจะต่อกรกับอิมเรียกได้ว่าในตอนนี้ต้องรอดูตัวเต็มเลยคิดว่าโคตรเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการรวมตัวกันเพื่อจะต่อสู้นะครับกับผู้ที่เป็นบอสอย่างอิมจะเป็นยังไงกันแน่นะครับคือตอนนี้ตัวท็อปตัวตึงรวมตัวกันแล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับเราได้เห็นความสามารถนะครับของพวกเขาแบบจัดเต็มแน่นอนอาจจะได้เห็นพลังบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับที่เรานั้นคาดไม่ถึงนะครับในตอนที่จะถึงนี้ทุกคนเขียนกันบ้างครับก็ลองคอมเมนต์มาได้เลย ก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็เหมือนเดิมนะครับว่าเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปนะครับเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเราว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีใครคอมเมนต์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับและให้แฟนผมนั้นกด random cap มาให้เลยนะครับแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีความเห็นของคุณบ้างหรือเปล่าเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณจอนนี่หนึ่งห้าแปดหกไปไกลแล้วใช้เวทมนต์ตีกันซะแล้วซึ่งถามว่าไกลไหมนะครับถ้าให้ผมตอบแบบแฟร์ๆแล้วกันนะแบบว่าไม่อวยไม่อะไรทั้งสิ้นเอาจริงมันก็ไกลนั่นแหละจากจุดเริ่มต้นนะครับแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็คาดหวังนะความที่เป็นอาจารย์โอดานะครับเชื่อว่าถ้ามีการเปิดเผยแบบเต็มๆแล้วบางทีนะครับอาจจะไม่ได้ไปไกลอย่างที่เราคิดก็ได้ก็ต้องให้ความแฟร์กับอาจารย์นิดนึงนะครับเพราะอย่าลืมว่าความสามารถของอิมนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นซึ่งในตอนนี้ก็หวังว่านะครับเป็นความสามารถหนึ่งนะครับในความสามารถพลังผลปีศาจก็ได้หรือเป็นความสามารถหนึ่งนะครับด้วยเผ่าพันธุ์ของอิมก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มัน make sense พอสมควรไม่ใช่แบบว่าโอ้ยมาแบบเวอร์วังอลังการเลยนะครับแต่โอเคถ้าในแง่มุมละกันของตัวละครนะครับที่เป็นบอสท้ายๆของเรื่องนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้ว่ามันก็ต้องเก่งต้องเวอร์ทรงพลังประมาณนี้แหละแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณอุสมันแสดงว่าพ่อของโลกิโดนสัญญาปีศาจแน่นอนทำให้โลกินั้นต้องฆ่าพ่อของเขาอันนี้เนี่ยผมอ่านก่อนนะครับที่สปอยออกนะหมายถึงว่าถามตอบแล้วเดี๋ยวมาใส่ทีหลังผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีการเปิดเผยเลยหรือเปล่านะครับแต่จากแง่มุมในตอนนี้ก็มีโอกาสสูงเลยนะครับว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นน่าจะเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่ทำผิดแผนและกันก็คือถูกอิมนั้นเนี่ยใช้ความสามารถเนี่ยในการทำสัญญาปีศาจแต่คงทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดแผนไปแล้วก็พ่ายแพ้ต่อโลกินะครับเลยทำให้โลกินั้นเป็นแพะรับบาปนะครับที่ต้องถูกลงโทษนะครับจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นออกไปนะครับของคุณมอนทรีวันพีชจะจบภายในปีหน้าหรอครับอันนี้ไปได้ข่าวจากไหนมานะครับไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่วันพีชจะจบในปีหน้าอาจจะเป็นชาติหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ให้เดานะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าเร็วสุดเนี่ยสิบปีแต่ถ้าแบบตัวเลขที่อาจจะดูแบบน่าจะใกล้เคียงที่สุดอาจจะเป็นสิบห้าปีก็เป็นไปได้นะครับคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะดูแบบโอ๊ยเปิดเผยเยอะแล้วในช่วงท้ายแต่นะครับด้วยเงื่อนไขต่างๆมากมายมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่วันพีชนั้นจะต้องมุ่งตรงไปนะครับแต่ส่วนตัวคาดหวังว่าอยากให้จบประมาณตัวเลขสิบปีสิบสองปีประมาณนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณบันกินสี่หกห้าศูนย์มีข่าวของลอและปู่กราฟไหมครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ข่าวของลอไม่มีนะครับแต่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าก็หนีรอดมาได้นะครับแต่ก็ต้องไปช่วยเหลือลูกเรือของตนเองส่วนปู่กราฟในตอนนี้นะครับอ่ะก็มีการยืนยันแล้วว่านะครับถูกจับแน่นอนนะครับไม่ได้ถึงกับตายแล้วกันนะครับส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไงนั้นก็ต้องไปเฝ้ารอกันอีกทีนะครับแต่เชื่อว่าบางทีแล้วเนี่ยหลังจากภาคเอลบัฟอาจจะมีการอัปเดตนะครับสถานการณ์ของพวกนี้ก็เป็นไปได้แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณสองห้าสองหกคิดน่าจะลอยตุ๊บป่องอยู่แต่แถวเกาะนี้ไม่ใช่เหรออ่ะถ้าตามหลักก็ใช่นะครับแต่ไม่รู้นะว่าจะตุยหรือยังนะแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ตุยหรอกแต่ถามว่าถ้ามาในตอนนี้จะช่วยอะไรได้นะครับขนาดพวกลูฟี่ในตอนนี้ยังแย่เลยแต่ก็คาดหวังละกันนะครับถ้าพี่แกจะกลับมาก็มาเปิดเลยในเอลบาฟนะครับเป็นส่วนสำคัญก็ได้ในการช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณทาเดอร์ฟูลไทม์ อิมยัดเยียดขายประกันนี่หว่าสัญญาปีศาจใช่ไหมเออมัน feel เหมือนขายประกันชัดๆเลยนะครับไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับคือแบบจะปฏิเสธก็ไม่ได้หรือยังไงก็ไม่ได้นะครับต้องโดนอิมนั้นเนี่ยจับยัดเยียดเลยนะครับในการขายประกันเป็นสัญญาปีศาจแบบนี้ก็คาดหวังนะว่ามันจะมีวิถีทางและกันในการแก้สิ่งสิ่งนี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็โกงเกินแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ X Ross ดูทรงแล้วคนที่มากอบกู้วิกฤตนี้คือลูฟี่แล้วก็โลกินะครับอันนี้ก็น่าจะชัวร์อยู่แล้วนะครับแหมปูมาซะหวานเจี๊ยบขนาดนี้ลูฟี่โลกิโซโลใครก็แล้วแต่นะอยู่ดีๆก็หายจ๋อมไปเลยนะครับไอ้นี่แหละก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นพวกเขานั้นจัดการนะครับและก็แน่นอนว่ามันก็เหมือนเป็นการลบข้อครหาของโลกิด้วยมันก็คงไม่มีเหตุการณ์ไหนที่ดีที่สุดแล้วที่โลกินั้นจะมากอบกู้เอลบาฟเพื่อนะครับดึงศรัทธาของผู้คนและท้ายที่สุดแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวโลกินั้นก็จะได้กลับมาเป็นกษัตริย์นะครับจะเรียกว่ากลับหรือเปล่าเอาเป็นว่าต้องได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ละกันตามที่ตนเองนั้นควรจะเป็นแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ เอ็ม เอ็ม บี เอ็น ส่วนตัวผมเห็นด้วยว่าพลังลูฟี่ควรไปอีกขั้นได้เพราะบอกตามตรงตอนนี้ถึงจะเป็นเกียร์ห้าก็ยังไม่ถึงทางที่ชนะอิมเลยอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยเลยกับความคิดเห็นนี้เลยที่ผมทำคลิปไปเนี่ยเพราะด้วยประเด็นนี้นี่แหละจริงๆผมทำเกี่ยวกับไอ้เรื่องเกียร์ห้ามันยังไม่พอเนี่ยตั้งแต่สมัยเพิ่งจบวาโนะใหม่ๆแล้วนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าการต่อสู้ชนะจักรพรรดิในตอนนั้นมันมีหลายปัจจัยด้วยแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันต้องเจออยู่แล้วฝั่งรัฐบาลโลกฝั่งอิมซึ่งมันเป็นอะไรที่ขั้นเหนือไปกว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่รู้นะกี่เปอร์เซ็นต์แต่มันยังมีต่อแน่นอนนะครับ สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้านะครับจะให้แบบว่าลูฟี่มีแค่เกียร์ห้าเท่านี้มันคงไม่ใช่มันคงมีแน่นอนในอนาคตนะครับไม่รู้ว่าจะนับว่าอะไรเกียร์ห้าขั้นสูงเกียร์หกหรืออะไรก็แต่แต่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องเป็นไปนะครับตามสไตล์การ์ตูนนั่นแหละมันต้องมีร่างถัดไปถัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งพระเอกนั้นขึ้นไปเป็นโนหนึ่งนะครับของเรื่องจริงๆแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณโวตผมก็คิดเหมือนกันครับสิ่งที่อิมกลัวคือการลบล้างที่อิมสร้างขึ้นมาในตัวนิกะอ่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็ make sense นะครับมันก็ต้องมีบางสิ่งนี่แหละที่สามารถจัดการได้นะครับไม่อย่างนั้นมันก็โกงไปนะครับที่ไม่มีใครนั้นสามารถจัดการเงื่อนไขใดๆได้ของอิมแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นสุดท้ายของคุณ ซี โอ หกห้าสามเจ็ด แม็ก สามสาม มันเป็นใครนั่นสิมันเป็นใครนะครับเป็นตัวป่วนประจำช่องเลยนะครับลบเท่าไหร่ก็กลับมานะครับคือตอนเนี้ยถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยผมพยายามลบทุกวันเลยนะครับแต่มันเนี่ยมันฉลาดเนี่ยตอนแรกๆมันจะมาแบบเม้นแรกๆใช่ไหมหลังๆมันมาแทรกนะครับสมมุติตอนเช้าทีนึงกลางวันทีนึงตอนเย็นทีนึงก็ต้องไล่ลบเหนื่อยเลยนะครับก็ต้องขอเข้าใจแล้วกันนะพยายามลบพยายามบล็อกแล้วนะครับแต่มันนั้นก็มาอีกนะครับมือคนมันจะสู้มือโปรแกรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากพอสมควรก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นไงบ้างคุ้มค่าเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นนะครับอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชคอมเมนต์มาได้จัดให้ตามคำขอนะครับแล้วเดี๋ยววันพีชมันจะงดใช่ไหมเดี๋ยวผมนั้นนะครับก็จะมีแบบว่าโปรเจกต์ต่างๆมากมายนะครับที่ทุกคนได้รับชมนะครับไอ้เรื่องปริศนาวันพีชอะไรก็แล้วแต่ให้ทุกคนได้รับชมนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็เฝ้ารอได้เลยสามารถ request คอมเมนต์มาได้อยากให้ทำอะไรอย่างที่ผมพูดว่าพยายามทำตามที่ทุกคนนั้นต้องการเสมอนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ